ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบสี่ เมษายนดวงสามราศียิ้มรับทรัพย์ชื่นใจเรื่องเงินทอง ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ของไทยส่งผลทำให้ดวงชะตามีการเปลี่ยน ซึ่งบางคนมีการเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ขณะที่บางคนอาจจะเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาเป็นบททดสอบชีวิต ล่าสุดนักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง หมอไก่พอ พาทินีได้ออกมาทำนายดวงทั้ง สิบสอง ราศีหลังดาวอาทิตย์ย้าย โดยพบว่ามีสามราศีชื่นใจเรื่องเงินทองดวงยิ้มรับทรัพย์ โดยหมอไก่ได้มีการทำนายดวงผ่านอินสตาแกรม แอท หมอไก่เก้าสิบเก้า ระบุว่าวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์ย้ายได้ตำแหน่งให้คุณยิ่งใหญ่ มหาอุด หกราศีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าตำแหน่งดีในดวงชะตา ส่งผลทำให้ชีวิตก้าวหน้า อีกไม่นานจะมีเรื่องมงคลเกิดขึ้น ราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีมังกร ราศีเมถุน สามราศีความฝันเป็นจริงสมหวังทั้งเงินและการงาน ราศีตุล ราศีกรกฎ ราศีกุม สามราศีชื่นใจเรื่องเงินทองดวงยิ้มรับทรัพย์ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ราศีกัน ทั้งนี้คำทำนายดวงชะตาดังกล่าวถือเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ไทยนิวส์ออนไลน์ขอให้ทุกท่านมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังไว้นับแต่นี้ไป